เรื่องส้มส้มนี่แหละโอ้ยส้มบอกอะไรเราเยอะเหมือนกันนะคะ หยิบส้มขึ้นมาคือผลไม้เนี่ยตามหลักโภชนาการแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผลไม้เนี่ย จะใช้เวลาย่อยแค่ประมาณสัก สิบห้านาที สิบถึงสิบห้านาทีเท่านั้นเองไม่ได้ใช้เวลานานเมื่อเทียบกับอื่นๆนะคะซึ่งเช่นพวกเนื้อสัตว์พวกคาร์โบคาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ยนะคะไขมันจะใช้เวลานานแต่ผลไม้เนี่ยใช้เวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นเราจึงนิยมทานผลไม้ก่อน อาหาร หรือ หลังอาหารไปในท้องว่างๆนะคะหรือตามแต่ชอบใจตามแต่สะดวก <laughs> เพราะว่าบางทีอุ้ยกินของ อะไรที่เป็นเป็น เป็นอาหารคาวก็บอกว่าต้องมีอะไรล้างปากต้องมีอะไรล้างปาก บางคนก็ใช้ขนมหวานล้างปากนะคะแต่เขาก็บอกอีกนั่นแหละว่า ถ้าขนมหวานล้างปากเนี่ยมันจะทำให้เราอยากอาหารยิ่งขึ้น มันจะยิ่งเพิ่มพูนอาหารเข้าไปในร่างกายนะคะก็จริงๆแล้วถ้าจะเอาผลไม้ล้างปากเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่นะ ล้างปากมันควรจะใช้น้ำเปล่าล้างปากมากกว่า แต่ยังไงก็ตามวันนี้มีเรื่องส้มมาฝาก อ่าเรื่องส้มเนี่ยลองดูนะว่า หยิบส้มขึ้นมาลูกหนึ่งเนี่ยเอ้ยสอนอะไรเราได้เยอะเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆนะ เอาจริงนะคือเราเราสามารถที่จะหา หาคุณครู ได้โดยทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นคุณครูธรรมชาติที่อยู่ในจุดไหนก็ตามในส่วนไหนก็ตาม เป็นครูเราได้หมดเลยทุก สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เป็นครูเราได้หมด แม้แต่ส้มใบนี้ก็เป็นครูเราได้อ่ะแกะกินกันดีกว่า อืมได้ยินเสียงไหมคะ มันฟีบมันดังฟีบออกมาแสดงว่ามันมีลมอยู่ในนี้แน่แน่ แน่ๆเพราะมันมีเสียงฟีบออกมาถ้าเป็นส้มที่มันเปลือกพองๆหน่อยมันจะได้ยินชัดมากฟูออกมาอย่างนี้เลยนะฟูอย่างนี้เลย แต่เนี้ยมันฟีบออกมานะคะแต่ก็แสดงว่ามันมีลม เพราะมันมีช่องว่างอยู่ในนี้ นี่ไงคะ เนี่ยเราแกะไปแล้วก็จะเห็นช่องว่างอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่เราใช้มือปุ๊บเข้าไปเนี่ยนะคะ มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้มันก็เลยมีลมอยู่ในนี้ คือน้ำลายแล้วเพราะว่าเคย เคยได้ลิ้มรสชาติแล้วว่ามันอร่อย แค่เห็นเราก็กลืนน้ำลายแล้วด้วยความจำได้ของเรา ปฏิกิริยาในร่างกายเนี่ยทำงานเลยทันที อ่ะกินส้มกันส้มบอกอะไรเรา นี่คือส่วนที่เป็นของแข็ง นะคะส่วนที่เป็นของแข็งของส้ม ก็มันแข็งเพราะว่ามันจับได้มันมีเนื้อที่มันกินเนื้อที่ แล้วมันก็เป็นส่วนที่เรียกว่าของแข็ง ของแข็งหรือ ตรงๆลงไปเลยคือธาตุดิน ธาตุดินก็ไม่ใช่ดินที่อยู่ตามพื้น ธาตุดินหมายถึงของแข็ง แต่ในที่สุดมันก็ ไปเป็นดินที่อยู่ตามพื้นเหมือนกัน นะคะ แล้วมันมีอะไร อ่า มันมี ของแข็งละ และแน่นอนค่ะ ส้มมันมีของเหลวอยู่ในนี้ชัดๆเลย เห็นเห็นกันเลย ชัดๆเห็นเห็นเลยนะคะ น้ำที่อยู่ในเนื้อส้ม กลีบส้มแต่ละกลีบเนี่ย มันมีน้ำอยู่ในนี้ แน่นอนทุกคนเคยลิ้มลองนะคะ ก็คือของเหลวนั่นเอง ก็คือน้ำ มันมีอยู่ในนี้ อ่า แล้วอะไรล่ะ อีกอย่างหนึ่ง เราเคยได้ยินใช่ไหมว่าความหวานใช่ไหมคะ ความหวานเนี่ย มันทำให้เกิดพลังงาน ความร้อน นั่นหมายถึงว่ามันมีความร้อนอยู่ในนั้น อยู่ในเนี้ย ในส้มกลีบนี้ นะคะ มันมีอยู่ในนี้ อืม มันมีพลังงานความร้อนอยู่ในนี้ เอาละสิ เอ้ย ชักมาครบ ชักมาครบนะคะ มีของแข็ง มีของเหลว เพราะว่าในเนี้ยมันมีน้ำ ในส้มเนี่ยมันมีน้ำ แล้วมันก็มีความร้อน มีพลังงาน อยู่ในเนี้ย เรากินเข้าไปเนี่ย ความหวานมันได้พลังงาน มันเพิ่มพลังงาน เพราะฉะนั้นมันเป็นไฟธาตุไฟ เห็นไหมคะ โยงกันมาได้แล้วนะคะ แล้วเมื่อสักครู่ที่เราแกะออกมาเนี่ย มันคือลมอะค่ะ เสียงออกมาอย่างเงี้ย มันเป็นลม โอ้โห ครบเลย ครบธาตุใหญ่ๆสี่ธาตุเลยค่ะ ดินน้ำไฟลม ของแข็ง ของเหลว พลังงานความร้อน แล้วก็ลม นี่ไงคะ นี่คือคุณครูธรรมชาติ แล้วถามว่า ส้มเนี่ย รูปลักษณ์มันแตกต่างจากตัวเราแน่นอน แต่ส่วนประกอบของมัน ไม่ได้ต่างอะไรจากเราเลยนะคะ เรามีส่วนที่เป็นของแข็ง เนื้อ เอ็น กระดูก พวกนี้คือของแข็ง ใช่ไหมคะ มีของเหลวก็คือสารคัดหลั่งทั้งหลาย โลหิต เนี่ยคือของเหลว หรือน้ำที่ดื่มเข้าไปก็เป็นของเหลวอยู่ในร่างกาย ในเซลล์ก็มีของเหลวอยู่ในนั้น ก็เป็นน้ำ เป็นธาตุน้ำ พลังงานความร้อนเรามีอยู่แล้วชัดๆเลยก็คือ การย่อย การเผาผลาญเมตาบอลิซึมต่างๆมันคือพลังงานความร้อนมันคือธาตุไฟ และสุดท้ายที่มันชัดเลยนะคะเอาแบบชัดๆเลยคือลมหายใจของเรา มันเวียนวนเข้าออกอยู่ในร่างกายนี้ตลอดเวลา นี่ไงคะต่างกันตรงไหนล่ะส่วนประกอบ มีเหมือนกันเลย มีของแข็งของเหลวพลังงานความร้อนแล้วก็ลม มีเหมือนกันทุกอย่าง แตกต่างกันแค่รูปลักษณ์เท่านั้นเองหมายถึง รูปธรรมนะคะรูปรูปเขากับรูปเราเนี่ยส่วนประกอบเดียวกัน คือดินน้ำ ไฟแล้วก็ลมหรือของแข็งของเหลว พลังงานความร้อนแล้วก็ลม เห็นไหมคะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่เออเขาไม่มีจิตใจเนาะ เขาไม่ได้มีความรู้สึกเขาไม่ได้มีความจำได้เขาไม่ได้มีการปรุงแต่งพอแกะเขาปุ๊บเขาไม่ได้แบบโอ้อย่านะอย่าแกะอย่าแกะอะไรเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่อยากจะชวนมองว่า นี่ไง ธรรมชาติเนี้ย มันเหมือนกัน ถ้าเราจะ ย้อนกลับไปดูดีๆถ้าหากว่าเราดู เราดูในแบบของ ของตอนที่เรา ย้อนไปดูเราเราอาจจะมองไม่เห็นหรอกเอ๊ะเราประกอบไปด้วยอะไร เรามายังไง แต่ตอนไปเนี่ยมันเห็น เห็นเห็นแน่ๆท่านทั้งหลายที่เราถือว่าเป็นครูเราเนี่ยที่จากไปก่อนเราเนี่ยแสดงให้เราเห็นชัดเจนว่า ท่านนั้นไม่ว่าจะ กี่ ล้านปีมาแล้วก็ตาม ก็กลายเป็นดิน ของเหลวก็ไหลลงสู่ไปรวมในเป็นของเหลวพลังงานความร้อนก็ อยู่ในทุกๆที่อยู่แล้ว แล้วก็ลม ก็อยู่ในลม มีให้เราเห็นมาตลอด ก็เลยชวนมองวันนี้ว่าเออส้มนี่ก็บอกเราหลายเรื่องหลายอย่าง นะคะเขาบอกเราหลายเรื่องทีเดียว ว่าจริงๆแล้วคนเรา ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเขา ด้วยรูป ด้วยความเป็นส่วนประกอบของรูปแต่ที่ต่างคือใจส่วนที่มันเป็นความรู้สึกมันเป็นความจำได้มันเป็นการปรุงแต่งกิริยาอาการวาจาคำพูด นี่คือความแตกต่าง นะคะ ชวนอีกว่า แล้วตรงไหนที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของธรรมชาติส้มก็เกิดจาก ธรรมชาติ เป็นเม็ดเมล็ดส้มงอกงามเติบโตขึ้นมาเป็นต้น ออกผลิดอกออกผล ก็เหมือนกันคนเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันลักษณะเดียวกัน ต่างกันแค่จิตใจ แต่ในที่สุดก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนกันเลย <laughs> นะคะแวบมาวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาบอกเล่าสู่กันฟังเพราะว่าจะกินส้ม <laughs> จะกินส้ม ก็เลยมีเรื่องเล่าสู่กันฟังก็อย่างที่บอกนะคะว่า มากันแวบๆตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> แวบๆมาแล้วก็แวบๆไปนะคะตามที่เวลาที่พอจะมีอ่ะกินส้มกันหน่อย ส้มนี้อร่อย อืม อืม หวานซ่อนเปรี้ยว อร่อย ทุกอย่าง อยู่รอบตัวเราบอกเราหมด บอกเราทุกเรื่อง นะคะชวนกันมองแบบนี้ เห็นทุกอย่าง บอกเราได้ทุกเรื่องทุกเรื่อง ทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามาใน ชีวิตเราในหน้าขณะไหนก็ตามล้วนเป็นครูของเราหมดเลย